ภะคะวา
สาธุชนคนใจดีที่โชคดีเป็นเศรษฐีเงินล้านพันล้าน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
นะครับเรามาร่วมบุญกัน
วิชา
นะครับคนละบาท 2 บาท 5 บาท
จาร ณสัมปันโน
10 บาท แบงค์เก่าแบงค์พันวันละ
สุข โต โล
วาละกำหนด
กวิทู
นะครับคนที่ลูกชายบุญมาผู้หญิงก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกัน
อนุตต โรปุริส ธรรมสา
เราออมชื่อฝากไว้กับกองบุญ
รติสันธาเท
แล้วเราก็มาทำบุญมาฝากกับพระพุทธศาสนา
วมนุสานังพุทโธ
นะครับเดี๋ยวคุณนะโยมที่นั่งอยู่ด้านนี้นะครับ
ภะคะวาติอิติปิโส
จะนั่งอยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวเสียสตังค์เอง
ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโน
จ้ะ สาธุชนคนใจดี ค่ะยูทูบเบอร์เชิญแม่สถานี
สุข โต โล กวิทูอ
นะครับ ที่
นุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเท
เรียนเชิญที่ เดี๋ยวรอสักครู่นะโยมนะรอสักครู่
วมนุสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา
นะ โยมที่เวียนเทียนเสร็จแล้วนะโยมนะ ตอนนี้ก็มานะ มาจับจองนะเครื่องสังฆทานนะมีให้ บริการให้กับโยมและโยมเนาะตามกำลังศรัทธาจาก10 บาทได้20 บาทก็ทำได้โยมเนาะ10 บาท20 บาท30 บาทนะแล้วแต่กำลังศรัทธาของโยมนะ โยมทำบุญแล้วต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะโยมนะทำบุญแล้วไม่ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองนะบุญนี้ถึงจะได้อานิสงส์นะโยมเนาะ